This is the Standard Podcast. Super Productive กับรวิศ หาญอุตสาหะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Super Productive Podcast นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ
และผมพิริยะกุลกาญจนาชีวินครับ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับพี่แท็บ
วันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับเราก็วันนี้หัวข้อจริงๆต้องบอกว่าน่าสนใจมาก
อา โอ้โฮเรื่องสำคัญมากครับ
เป็นเรื่องสำคัญมาก โดยเฉพาะในจริงๆทุกบริบทเนาะถ้าเราอยากจะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเนี่ยเรื่องนี้สำคัญสุดนะครับนั่นก็คือ
อืม
feedback นั่นเอง
อา
นะครับ
การให้ feedback การรับ feedback ทำยังไง
วันนี้จะคุยกันทั้ง 2 มุมเลยเนาะ
อื
นะครับ
มๆ
อันดับแรกต้องบอกก่อนว่าทำไม feedback ถึงมีประโยชน์ต้องถามงี้ก่อนนะฮะ
โอ้โฮสำหรับพี่เนี่ยครับ <tsk> มันมีคำหนึ่งที่สำคัญมากๆแล้วก็จำไว้ตลอดเวลาคือ Feedback is a gift ครับ Feedback เนี่ยคือของขวัญคือเวลาเราทำงานดีคนชมเราก็ดีใจนะอันนี้ก็เป็นของขวัญสำหรับคนทำงานอย่างหนึ่งเหมือนกันคนด่าบางทีเราเสียใจบ้างก็มีส่วนแต่สิ่งหนึ่งที่จะทำให้เราทำงานได้ดีขึ้นในโอกาสต่อๆไปในครั้งต่อๆไปเนี่ยครับ
อืม อืม
คือ feedback นี่แหละ
ครับ
แต่มันมีศิลปะในการรับและการให้อยู่เนาะ
ใช่
งั้นไปที่การให้ feedback ก่อนเลยไหมครับพี่แท็บ
การให้ feedback จริงๆเราไม่ว่าเราจะอยู่ใน position ไหนก็ตามนะครับ
อืม
เราก็มี แนวโน้มหรือเรียกว่าต้องมีโอกาสในการให้ feedback อยู่ตลอดเวลานะ
อืม
ขอแบ่ง feedback เป็นแบบอย่างเป็นทางการกับไม่เป็นทางการก่อนแล้วกันนะเอาแบบเป็นทางการก่อนนะครับ
อา
feedback แบบเป็นทางการเนี่ยก็ จริงๆต้องบอกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการในการบริหารจัดการคนนะครับเวลาพูดบริหารจัดการคนนี่เป็นทั้งขึ้นและลงนะคือบริหารจัดการหัวหน้าด้วยแล้วก็หัวหน้าบริหารจัดการลูกน้องอะไรแบบนี้ทั้งหมดเนี่ยทีมมันให้บริหารจัดการทีม
อืม อืม อืม
feedback เป็น part สำคัญนะครับเราจะเห็นเยอะขึ้นเรื่อยๆว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยหลายองค์กรจะมีเขาเรียกว่าเป็น feedback culture ก็คือทำกันเป็น เรื่องเป็นราว
อืม
อย่างของพี่เนี่ยพี่รู้สึกว่าวิธีนี้ก็ work ดีนะครับก็คือเราทำกันทุกเดือนเดือนละ1ครั้งนัดกันไปเลยเช่นอาทิตย์ที่2ของเดือนเนี่ยเราจะมี feedback กันนะครับแล้วก็ลงปฏิทินกันไป
อืม
วิธีการทำแบบนี้เนี่ยข้อดีอย่างที่1เลยนะคือทุกคนจะรู้สึกว่า ไม่ได้ถูกเรียกเข้าห้องเย็นนะอันนี้มุมมองลูกน้องนะว่าแบบเฮ้ยอยู่ดีแม่งถูกเรียกว่ะเอาข้อนี้ก็คือเป็นเรื่องปกติเราทำกันทุกเดือนอยู่แล้ว
อา ใช่
นะครับแล้วก็เปิดโอกาสให้คนเตรียมตัวมาก่อนว่าอยากจะพูดเรื่องอะไรนะครับ feedback ลักษณะนี้เนี่ยควรจะต้องเป็น two way ควรจะต้องเป็น two way นะครับก็คือหัวหน้าให้ลูกน้องน้องให้หัวหน้า
อืม
ข้อดีของมันคือเวลาเราเตรียมตัวมาก่อนแล้วเรารู้ว่าเราจะต้องพูดวันนี้เนี่ยมันจะทำให้เราไม่มีอารมณ์กับเรื่องนั้นละ
อื
คือบางทีสมมุติว่าเรื่องมันเพิ่งเกิดสดๆเนี่ยนะฮะ
ม
เราจะให้เลยนี่มันเหมือนจะมีอารมณ์ใช่ไหมแต่อันเนี้ยคือเราผ่านกระบวนการตกผลึกมาเรียบร้อยคิดมาแล้วนะฮะเตรียมตัวมาก่อนสำคัญมากคือต้องเตรียมตัวนะเตรียมตัวมาเสร็จปุ๊บแล้วก็เข้ามาในห้องให้
อืม อืม
feedback เนี่ยเราควรจะทำเป็นเหมือนกับลักษณะเชิงพิธีกรรมเลยนะ ก็คือ 1ห้ามจับมือถือนะต้องมีสมาธิในการให้อยู่กัน2คนเป็นมี
อืม
privacy สำคัญที่สุดคือต้องเป็น safe space ก็คือพูดอะไรไปเนี่ยจะไม่ถูกเอามาเล่นงานทีหลังนะฮะ
อืม
เพราะว่าจริงๆ feedback เนี่ย ด้วยตัวมันเองต้องมีเจตนาที่ดีในการให้ ไม่ว่าจะบวกหรือลบ
อืม
แต่ต้องเจตนาดีก่อน คืออยากจะให้เขาดีขึ้น
อืม
หรือต้องการจะชมเขาก็แล้วแต่ นะครับทีนี้พอเข้ามาในกระบวนการการทำ feedback จริง ๆ แล้วเนี่ยแนะนำแบบนี้ฮะ คนที่เป็นลูกน้องควรจะให้ feedback ก่อน
อาเหรอครับอ้าวทำไมอะครับ
ควรจะพูดก่อน เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยโดยธรรมชาติ คนที่ตำแหน่งเป็นลูกน้องเนี่ยจะไม่ค่อยกล้าพูดอยู่แล้ว ยิ่งโดนหัวหน้าใส่มาก่อนเนี่ยมันใจมัน ฝ่อหมดนะฮะเพราะฉะนั้นควรจะให้ลูกน้องพูดก่อน
อืม
ให้ feedback หัวหน้าก่อน แล้วก็ตัวหัวหน้าก็ค่อยให้ feedback ลูกน้องจริงๆหลักการการให้ feedback เนี่ยถ้าจำแบบง่ายๆเลยนะครับ ก็คือว่า คุณอยากให้เขา เริ่มทำอะไรที่เขายังไม่ได้ทำ start
อืม
หรือคุณอยากให้เขาหยุดทำอะไรที่เขาทำอยู่ก็คือ stop นะครับอันที่ 3ก็คือ
อืม
คุณอยากให้เขาทำอะไรต่อไป คือเรียกว่าดีอยู่แล้วทำต่อไปก็คือ continue
อืม
แค่นี้เองนะครับหรือว่าของพี่ก็จะมี
อาอย่างที่พี่ใช้บ่อยๆก็จะมี I like สิ่งที่ชอบ
ชอบชอบ
สิ่งเนี้ยดีนะทำต่อไปคล้ายๆ continue ของพี่แท็บเมื่อกี้พอพูดชอบก่อนปุ๊บคนเริ่มใจชื้นเริ่มมีกำลังใจเขาก็จะเปิดใจอันที่2คือ
อืม อ่า
I wish จริงๆมันก็คือสิ่งที่ไม่ชอบนั่นแหละสิ่งที่อยากให้ปรับปรุงนั่นแหละแต่ไม่ได้บ่นอย่างเดียวได้ไหมไม่ได้จี้แต่ปัญหาอย่างเดียวได้ไหมช่วยโยน
อืม
solution มาด้วยเฮ้ยผม wish ว่าคุณจะปรับ part นี้นะลองทำแบบนี้ดูไหมผม wish ว่าคุณจะกระชับเวลาตรงนี้ลงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็มีอีก2อันที่พี่ใช้อยู่บ่อยๆก็คือ I learn กับ I wonder
อืม
I learn เนี่ยครับจะเป็นสิ่งที่ช่วยมากๆ เพราะว่าอย่างที่พี่แท็บว่าเลย feedback มันคือ culture ซึ่งคนจะเริ่ม culture ได้ มักจะเป็นคนที่อยู่ข้างบนกว่า คนที่เป็นหัวหน้า
ใช่
แล้วเมื่อไหร่ที่คนที่โตกว่าหรือมีอำนาจมากกว่าเนี่ยบอกว่าสิ่งที่พี่ได้เรียนรู้จากน้องเนี่ยคือสิ่งนี้นะโหเด็กๆเราดีใจนะ
อืม
เด็กๆเรารู้สึกว่าเฮ้ยพี่เขาได้เรียนรู้หรือเปิดมุมมองอะไรใหม่ๆจากเราด้วย การบอกว่า I learn อะไรจาก you เนี่ยก็เลยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก แล้วก็สุดท้ายคือ I wonder ครับบางทีมันมีความสงสัยที่เราปิดซ่อนเก็บไว้ซุกไว้ใต้พรมบ้างอะไรเงี้ย ช่วงเวลาแห่งการ feedback ไหนๆมันจะมี session ที่เป็น safe space อย่างที่พี่แท็บว่าแล้วเนี่ยมันจะสามารถหยิบปัญหาที่มันค้างคาใจ สิ่งที่เราสงสัยเฮ้ยทำไมตอนนั้นหัวหน้าทำแบบนี้กับเราวะ
อืม
เป็นโอกาสที่ดีเลยครับที่จะหยิบสิ่งเนี้ยมาถาม ก็หยิบไปใช้กันได้
ใช่
I like I wish I learn I wonder ครับ
อืมดีมากเลยฮะมันมีคำถามหนึ่งที่ได้ยินบ่อยๆเลยก็คือว่าเนี่ยนั่งทำงานอยู่ติดกันเลยทุกวันต้อง feedback กันไหมคำตอบคือต้อง feedback เพราะว่าบริบทของการทำงานทุกวันที่นั่งติดกันเนี่ยมันไม่เหมือนกับการให้
เออ
feedback เลยนะ
อืม
คือการให้ feedback ที่เป็นลักษณะแบบเป็นอย่างทางการแบบนี้มันจะมีการเตรียมตัวครับเราจะเรียบเรียงวิธีคิดมาเราอยากจะพูดอะไรแล้วก็ในขณะเดียวกันตัวเราเองเนี่ย ก็ พร้อมมากกว่าในการรับ
อืม
ข้อมูลด้วย นะครับ
อืม
อันนี้พูดฝั่งหัวหน้าก่อนแล้วกันนะฝั่งคนที่ตำแหน่งสูงกว่านะครับ feedback จากลูกน้องเนี่ยเข้าใจก่อนว่าการที่เขามาพูดกับเราเนี่ยเขาต้องทำใจมาเยอะพอสมควรแล้ว
อืม
เพราะว่ามันไม่ง่ายเลยครับเราลองนึกถึงตัวเราเองเนาะ
ใช
การไป feedback คนที่เขามีอำนาจสูงกว่าเรามีตำแหน่งสูงกว่าเราเนี่ยมันไม่ง่ายเลยครับมันเป็นเรื่องที่
่
ถ้าไม่จำเป็นจริงเราไม่อยากทำแต่เมื่อเราทำเนี่ยแปลว่าเรื่องนี้มันสำคัญและมีค่ามาก
มันมีทิปที่พี่ทับแนะนำไหมครับอย่างพี่เนี่ยเพิ่งจบใหม่ไม่กี่ปีเนาะจะไปบอกผู้ใหญ่ที่เขาทำงานมาแล้วหลายปีเนี่ยต้องทำยังไงมันดูยากมากเลย
ขอเอาจากฝั่งคนฝั่งผู้ใหญ่ก่อนนะ
อา
สิ่งที่ผู้ใหญ่สำคัญที่สุดเลยนะครับคือหนึ่งอย่าเพิ่งพูดนะ คือท่องไว้เลยว่าอย่าพูดอย่าพูดมันอาจจะมีความคันปากในการอยากจะสวนเข้าไปแต่อย่าเพิ่งพูดเพราะเมื่อไหร่ที่คุณพูดปุ๊บ conversation จะหยุดทันที
อืม
เขาจะไม่พูดต่อละเพราะเขารู้สึกว่าสมมุติว่าคุณพูดด้วยอารมณ์โมโหแม้แต่แบบน้ำเสียงเจือโมโหนิดๆอย่างเงี้ยเขารู้สึกว่าเฮ้ยไม่เอาละซวยเลยหยุดพูดดีกว่า
อืม
ซึ่งคุณก็จะไม่ได้ที่เหลือ แล้วก
อืม็
feedback session ก็จะไม่มีประโยชน์อะไรนะครับถ้าฝั่งผู้ใหญ่คืออย่าเพิ่งพูดการที่คุณไม่พูดเนี่ยมันเปิดโอกาสให้เขาพูด
อืม
แล้วก็ตั้งใจฟังสิ่งที่สองก็คือว่าเมื่อเขาพูดเสร็จแล้วนะครับรับแล้วออกขอบคุณมาก feedback พี่จริงๆต้องบอกว่าการที่ลูกน้องจะกล้า feedback มันขึ้นอยู่กับตัวหัวหน้านะฮะ เพราะลูกน้องส่วนใหญ่จะไม่ค่อยกล้า
อืม
feedback อยู่แล้วนอกจากคนที่แบบมาแบบมั่นใจจริงๆแต่ส่วนใหญ่นะ 8 8 90% เพราะฉะนั้นตัวหัวหน้าเองเนี่ยต้องสร้าง environment ต้องสร้าง culture
อืม
สร้างยังไง พอเรารับ feedback ลักษณะนี้มาสมมุติมีคนหนึ่ง feedback เรามาเนี่ยนะครับคนอื่นยังไม่กล้า feedback เราเลยเนี่ยนะ ไปขอบคุณเขาในที่สาธารณะ
อื
ในห้องประชุมใน
ม
town hall บอกเนี่ยพี่ได้รับ feedback นี้มาพี่รู้สึกว่าอย่างที่พี่พูดเมื่อกี้ว่า I learn พี่ได้เรียนรู้เรื่องนี้รู้สึกดีใจจริงๆที่น้องคนนี้ได้มา feedback พี่ขอบคุณมาก
อืม
ครั้งต่อไปคนอื่นก็จะแบบอู้ได้พูดได้แฮะงั้น
อืม
ขอพูดบ้างเรื่องนี้
อา
อย่างนี้เป็นต้น
เพราะฉะนั้นบางทีการชมคนหนึ่งคนเนี่ยมันไม่ใช่การแค่ชมตัวเขาอย่างเดียวเนาะแต่มันคือการสร้าง
ใช่
culture ให้คนอื่นเห็นว่าเฮ้ยแบบเนี้ยสามารถทำได้หัวหน้า happy หัวหน้าโอเค
ทำได้นี่นา ใช่ตอนแรกเราอาจจะคิดเองว่า feedback นี้อาจจะโดนดุโดนด่าแต่ว่าเฮ้ยไม่หัวหน้าชมด้วยอ่ะ
อืม อืม
นะฮะสิ่งดีคืออย่างนี้ครับมุมมองของฝั่งหัวหน้าก่อนนะครับสิ่งที่คุณจะได้เลยคือสิ่งที่คุณไม่เคยรู้ ว่าคุณไม่ดี ทุกคนหัวหน้าทุกคนไม่มีใคร perfect แต่คุณสามารถดีขึ้นได้ทีละนิดละหน่อย
อืม อืม
นะครับ นี่แหละคือ feedback จากลูกน้องให้ลูกน้องกล้าให้ก่อนขานี้ยากกว่าขานี้ยากกว่าเพราะฉะนั้นเราจะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นิดนึงฝั่งหัวหน้าต้องแบบนี้นะครับเวลารับ feedback มาเนี่ยช่วยกรุณาบันทึกลงไปด้วยนะ
อืม
บันทึกลงไปด้วยสมมุติว่าคุณมี feedback จากลูกน้อง6คนนะครับแล้วก็ทุกคนอาจจะพูดเหมือนกันหมด ก็บันทึกลงไปในเดือนนี้แล้วเดือนหน้าก็มาบันทึกอีก แล้วผ่านไปสัก 2-3 session เนี่ยลองมาดูซิว่าตัวเราเองเนี่ยพัฒนาไปบ้างหรือเปล่า ถ้า feedback มันยังวนอยู่ที่เรื่องเดิมเนี่ย ก็แปลว่าเรื่องนี้เราต้องการความช่วยเหลือนะ
อืม
อาจจะเป็น anger management ก็ได้นะ
อืม
บางคนหัวหน้าบางคนน่ารักน่ารักทุกอย่างเลยแต่โอ้โหอารมณ์แบบเว็บพี่ขึ้นทีหนึ่งน่ากลัวมากๆอย่างเงี้ยนะฮะ ก็เราก็จะต้องไปแก้ปัญหาเรื่องนี้เพราะว่าถ้าเราแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้เนี่ยเรื่องอื่นเราดีอยู่แล้วเนี่ยโอ้โหเราจะ ไป
ยิ่งดีขึ้นไปอีก
ยิ่งขึ้นไปอีกนะเป็นคนที่ดีมาก feedback ฝั่งหัวหน้ายากให้หัวหน้าเนี่ยยากแต่สำคัญคือหัวหน้าต้องฟัง ผมแนะนำว่าไม่ควรพูดอะไรสักคำเดียวเลยนะ
อืม
แล้วไปตกผลึกก่อน แล้วค่อยมาอธิบายเขาทีหลังก็ได้ผ่านไปสักวันสองวันถ้าเกิดอย่างที่บอกฮะส่วนตอนนั้น
อืม
conversation จบ
อืม
เพราะเขาก็จะไม่พูดต่อ
ท่องเอาไว้นะครับ Feedback is a gift นะ ครับก็
It's a gift ครับ
ใจเย็นนะยุบหนอพองหนอแล้วก็
ใจเย็นยุบหนอพองหนอ
กลับไปตกตะกอน
feedback ส่วนใหญ่ถ้าเป็น feedback เชิงลบเนี่ยคนที่ได้รับจะโมโหอยู่แล้วนะเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ
ใช่ๆ
แต่เราเป็นผู้ใหญ่กว่าเราต้องควบคุมได้เราควบคุมอารมณ์ได้เอาทีนี้ให้ feedback กลับไปหาน้องบ้าง
อืม
นะครับอันนี้มันเป็นปกติอยู่แล้วนะคือก็ต้องให้ feedback อยู่แล้วนะฮะสิ่งที่อยากจะให้ทำนิดหนึ่งก็คือว่า อย่าพูดอ้อม คือจะชมจะไม่ชมเนี่ยขอให้เป็น
อืม
objective ชัดๆซึ่งการไม่พูดอ้อมเนี่ยนั่นหมายความว่าคนให้ feedback ต้องเตรียมตัวมาดี
อืม
ก็ต้องเตรียมตัวมานะครับอย่าเข้าไปถึงแล้วแบบมีอยู่ในหัวขยุกขยุกแล้วก็ ไปเรียบเรียงเอา
วนๆอา
มันจะวนมันจะวนนะฮะเพราะ feedback วนไม่มีประโยชน์นะคือคนก็จะงงว่าแบบสรุปแล้วจะให้ทำอะไรกันแน่
อืม
นะฮะบางทีการจบจาก feedback เนี่ยเราอาจจะมีการตกลงกันก็ได้นะว่าโอเควันนี้เนี่ยเรื่องที่เราคุยกันคือประเด็นนี้นี่คือสิ่งที่พี่จะแก้นี่คือสิ่งที่น้องจะแก้
อืม อามี call to action นะมี next step
อยาก จะ มี call to action next step แล้วเดี๋ยวเดือนหน้าเรามาว่ากันใหม่อีกทีหนึ่ง
อืม
นะครับอยากให้ session นี้เป็น session ที่อันนึงนะครับ พยายามเอาตำแหน่งออกก่อน ให้คุยกันในลักษณะของ เพื่อนร่วมงานจะดีมากๆอันนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวยิ่งเรามีหัวโขนอยู่เท่าไหร่เนี่ยการให้ feedback มันจะมีความเป็นแบบ มันจะเหมือนการประชุมสองคนนะไม่ใช่ feedback อ่ะมันจะเป็นลักษณะแบบนั้นซึ่งก็จะไม่ค่อยได้ประโยชน์อะไรเท่าไหร่นะครับ
อืม อืมพี่ว่ามีความเชื่อหนึ่งที่สำคัญมากเวลาเราให้ feedback กันและกันนะครับคือ ถ้าเขาไม่รักกันเนี่ยเขาไม่มานั่งบ่นหรือไม่มานั่งให้ feedback หรือไม่มานั่งติเราหรอกเนาะถ้าเขาไม่แคร์การที่ไม่พูดถึงเลยการที่เอาเวลาไปเดินเล่นกินข้าวหรือทำงานส่วนของเขาดีกว่าเนี่ยก็ง่ายกว่าอยู่แล้วการที่คนคนหนึ่งมานั่ง
ใช่ อืม
list feedback บอกเราเนี่ยพี่ว่ามันเป็นการทุ่มเทเวลามากเนาะการจะให้ feedback กันเพราะฉะนั้นอยากให้นึกถึงคุณค่าที่คนที่เขาตั้งใจมาให้
ใช่
feedback เขาอาจจะยังแพ็กเกจมันได้ไม่ดีแต่อย่างน้อยเนี่ยเราสามารถเอาสิ่งนี้กลับไปใช้ได้แน่นอน
ครับ อย่าลืมนะครับ feedback ลบนะ ส่วนใหญ่ ฟังจะโมโหนะ
อืม
ใจเย็นนะครับเป็นธรรมดา ผ่านไป2วัน ถ้ามันเป็น feedback จริงๆ เราจะรู้สึกขอบคุณเขาเสมอเลยนะอันนี้เป็นแบบเรื่องที่เกิดขึ้นตลอดเวลาเพราะว่ามนุษย์เนี่ยจะมีความตระหนักถึงสิ่งที่ตัวเองทำอยู่แล้วล่ะแต่ว่าบางทีตอนนั้นน่ะ
อืม
มันโมโหไง มันเลย
อืม
กลบไปแต่พอความโมโหมันหายไปปุ๊บเนี่ยเราจะเริ่มแบบ เราพูดไม่ดีจริงๆอ่ะ
อืม
สิ่งที่เขาพูดมามันเป็นเรื่องจริงนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเรายังรู้สึกแบบ paranoid ต่อไปเรื่อยๆเนี่ยอันนี้อาจจะเป็น noise ซึ่งเป็นอีกเรื่องนึง noise คือคำบ่นซึ่งอาจจะไม่มีประโยชน์หรืออาจจะไม่จริงด้วยซ้ำ
มันดูแยกยากมากเลยป่ะครับระหว่าง
ต้อง แยกยากแยกยาก
feedback กับ noise
แยกยากมากแยกยากมากต้องมีประสบการณ์ในการแยกนิดหนึ่งนะครับ
อืม
มันมีตำราอยู่เล่มหนึ่ง เขาพูดถึงเรื่องนี้ว่าเราควรจะมีเขาเรียกว่าเป็น loving critics ก็คือคนที่
อืม
ให้ feedback กับเราแบบใช้คำว่าอะไรอะ แบบมีเจตนาที่ดี ไม่ใช่ให้ feedback ที่ดีนะเจตนาที่ดีก็คือว่า เขาอาจจะเป็นคนที่ใกล้ตัวเราก็ได้ ไกลตัวเราก็ได้ ใครก็ได้จริง ๆ แล้ว แต่เรารู้ว่าคนนี้ ไม่มีเจตนาร้ายกับเรา เราขอ feedback กับเขา ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตามเนี่ยเป็นของที่กลับมาแล้วเป็น feedback จริง ๆ นะครับ
อืม
เวลาเรื่องสำคัญสำคัญในชีวิตเนี่ย ให้ไปถามคนพวกนี้
อื
เราจะต้องมีคนพวกนี้อยู่
ม
ในวงของเรา นิดหนึ่งคืออาจจะไม่ใช่เพื่อนสนิทหมดนะเพราะว่าเพื่อนสนิทหมดเนี่ยมันก็จะมี feedback ไปในแนวทางเดียวกันนั่นแหละก็คือส่วนใหญ่ก็จะแบบรักเพื่อนนู่นนี่อะไรเงี้ยซึ่งบางทีเนี่ยมันก็จะไม่ได้เห็นภาพจริง
อืม
ๆ เหมือนกัน
ต้องบอกว่า loving critics เนี่ยพอพี่แท็บพูดปุ๊บพี่นึกหน้าพี่ๆหรือว่าเพื่อนๆหลายคนเด้งขึ้นมาเลยครับพี่โชคดีมากที่มีคนกลุ่มนี้เยอะอย่างพี่เนี่ยทำงานสื่อสารนะทำอีเวนต์ทำ
อืม
TED ทำโชว์อะไรต่างๆอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วบางงานเนี่ยเราก็จะไม่มั่นใจว่ามันดีหรือไม่ดีพี่มีเคล็ดลับ 2-3 ข้อครับในการ take feedback นะอย่างมีข้อหนึ่งอันนี้ได้เรียนรู้มาจากพี่พลหุยประเสริฐครับพี่พลเนี่ยทำคอนเสิร์ตมาเยอะมากตั้งแต่
ครับ อืม
Body Slam ยันก๊อตจักรพันธ์พี่พลบอกว่าพี่งานประเภทเราเนี่ย เวลาขอ feedback อะ อย่าไปขอตอนจบงาน
อืม
ตอนจบงานเนี่ยสิ่งที่เขาจะให้คือคำชมและกำลังใจ
อืม
เพราะเขาเห็นมึงเหนื่อย
อา
ตาละห้อยมาเลยตาปรือมาเลยเขาแบบเฮ้ยทำดีมากสู้ๆนะโอ้โหไม่มีอะไรติเลย ให้รอก่อน
อืม
ผ่านไปสัก 2-3 วันพอ hype งานมันเริ่มแบบคนเริ่มไม่ได้แชร์ไม่ได้เขียนถึงงานแล้ว
อา
ทักเขาไปแบบเดี่ยวๆขอเขาตามตรงเลยว่าพี่ครับผมอยากพัฒนางานพี่ว่างานผมเนี่ยพัฒนาตรงไหนยังไงได้บ้าง
อืม
เรามักจะได้ความจริงแล้วก็ เนื้อหาที่เราสามารถกลับไปพัฒนาได้จริงๆเนี่ย
อืม
หลายต่อหลายครั้งมีครั้งหนึ่งครับเป็นปีแรกที่พี่จัด TEDx Bangkok เลย
อืม
โหปีนั้นเนี่ยเราก็ยังเด็กมากเนาะแล้วงาน TEDx มันก็เป็นงาน volunteer ก็เหนื่อยมากแล้วจบงานก็แบบโหมีคนพูดถึงงานเราเยอะแล้วก็ดีใจมากพองมากไปถามใครก็มีแต่คนว่างานดีงานดีแล้วก็มีพี่คนหนึ่งครับเป็นโปรดิวเซอร์ใหญ่ในวงการเป็นพี่ที่ผมรักมากเป็นพี่ชายรักมากคนหนึ่งเขาก็นัดปีกินข้าวเนี่ยอยากแบบเลี้ยงโหน้องจัดงานดีเขาก็ไปด้วย ผ่านไปประมาณ2วันก็ไปกินข้าวกัน เขาก็กินข้าวแล้วก็ชมพี่นะว่าเห็นความตั้งใจแล้วเขาก็พูดประโยคปิดท้ายว่า แต่เอาจริงๆนะพี่สำหรับพี่เนี่ย เป็นวันเสียเวลาสำหรับพี่วันหนึ่งเลยว่ะเพราะคอนเทนต์เราอะยังเด็กไป
อืม
โอ้โหผมนี่ วินาทีนั้นเหมือนที่พี่แท็บว่าเลยแม้จะรู้ว่าความตั้งใจเขาดีแต่ข้างในมันแบบ มันเสียใจมันผิดหวังมันโกรธมันหงุดหงิด แต่พอเราไปนั่งคิดจริงๆหลังจากนั้นนะครับเราไม่ได้ด่วนเถียงเขาไปเราก็พยักหน้าหงึกๆแล้วก็พยายามถามทำความเข้าใจต่อเนี่ยเราเห็นจริงๆว่าอ๋อสิ่งที่เราขาดอ่ะมันไม่ใช่เรื่อง skill นะเราจะฝึกแค่ไหนก็ไม่พอแต่เราต้องเอาคนที่มีมุมมองที่โตกว่าเราที่ทำคอนเทนต์ตอบพี่ๆผู้ใหญ่ได้เนี่ยเข้ามาอยู่ในทีม
อืม
มันก็เลยเป็นการปรับ structure ใหญ่ของทีมหลังจากนั้นเลยครับซึ่งเนี่ยถ้าเกิดพี่ไปขอวันงานนะไม่มีทางได้ feedback เหล่านี้เลยมันต้องรอให้กระแสมันเบาลงนิดนึงก่อนแล้วก็เข้าไปขอใน timing ที่ถูกต้องครับ
ครับ เสริมพี่นิดหนึ่งฮะ เวลาที่อยู่ใน session ของการ feedback ไม่ว่าจะเป็นแบบ formal หรือ informal หรืออะไรก็ตามเนี่ยนะฮะอธิบายหลักการการทำงานของสมองให้ฟังนิดนึง อันนี้มาจากหนังสือของ Daniel Kahneman นะ คืออย่างนี้ฮะ เราจะมีสมองส่วนหนึ่งที่เรียกว่า amygdala เนี่ยเป็นเม็ดประมาณเท่าแอลมอนด์อยู่ตรงฐาน
อืม
สมองส่วนเป็นส่วนล่างของสมอง อันนี้เป็นสมองที่สมองดึกดำบรรพ์นะ
อา
ก็คือตั้งแต่เราเป็นแบบลิงเลิงอะไรก็มีหมดนะฮะก็สัตว์อื่นก็มี amygdala เหมือนกัน amygdala เนี่ยช่วยให้เรารอดชีวิต
อา
มันจะตัดสินของทุกอย่างเนี่ยที่เกิดขึ้นด้วยความรวดเร็วประมวลผลเร็วมากนะครับแล้วก็จะตัดสินออกมาเป็นสัญญาณง่ายๆ
อืม
เช่น อันนี้เป็น threat
อืม
อันนี้เป็นของกินได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่า สมัยอดีตนะสมัยเราอยู่ทุ่งสวาน่าเนี่ย มีอะไรกระโดดออกมาเนี่ย amygdala ทำงานก่อนว่าแบบเฮ้ยจะหนีหรือจะอะไรอาจจะสู้จะหนีนะ
จะสู้จะหนี
fight or flight ที่เราเคยได้ยินใช่ไหม อย่างยุคนี้จะเป็นแบบรถปาดหน้าอย่างเงี้ย amygdala ก็ทำงานเหมือนกัน
อืม
นะครับซึ่งสมองส่วนนี้เนี่ยอย่างที่บอกมันเป็นสมองดึกดำบรรพ์มาก ถ้าเราใช้ชีวิตอยู่กับ amygdala อย่างเดียวเนี่ยนะ ตายหมดละตายหมดโลกแล้วนะฮะเราก็เลยมีสมองในส่วนหนึ่งเรียกว่า prefrontal cortex สมองส่วนหน้านะครับซึ่งสมองส่วนหน้านี้เนี่ย ถูกพัฒนาเต็มที่อายุประมาณสัก บางคนก็บอก21บางคนก็บอก25ก็คือหลังจากช่วงเป็นวัยรุ่นไปแล้วช่วงเด็กวัยรุ่นถึงใจร้อนนี่คือเหตุผลในการอธิบายนะฮะสมองส่วนนี้เนี่ยจะประมวลผลแบบที่พี่บอกอะ
อืมอืม
มานั่งคิดเป็นตรรกะแต่แรงมันน้อยมากเทียบกับ amygdala นะ
เออ
คือ amygdala นี่แรงเยอะมากๆเพราะมันเป็นสมองส่วนสัญชาตญาณดิบของเราว่างั้นเถอะนะครับให้คิดแบบนี้ทุกครั้งที่เราให้ feedback เนี่ยนะฮะ amygdala ของอีกคนหนึ่งจะทำงานเสมอ
อื
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ม
ให้ระวังกระบวนการการให้ถึงอยากว่า feedback ที่ดีเนี่ยไม่ควรให้ตอนมีอารมณ์เลย ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์บวกหรือลบก็ตามเพราะว่ามันไปเขาจะไม่ได้อะเขาจะระบบการป้องกันตัวของเขามันจะทำงาน
อืม
ขึ้นมาทันที
อืม
แล้วเวลาเราตระหนักเรื่องนี้เนี่ยเวลาเราให้เรา จะระวังเรื่องนี้ด้วยเพราะมันคือกลไกของสมอง
อืม
basic มากไม่ใช่คนนิสัยไม่ดีนะมันเป็นกลไกของสมองจริงๆ
ใช่ พี่ว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากเวลาให้ feedback ใครก็คือบอก intention เขาครับบอกความตั้งใจไปกับเขาว่าเรามาดีนะเราเป็นมิตรนะเราไม่ได้อยากจะ
ใช่ มาดี
มาว่ามาต่อร้ายอะไรเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ อีกอันหนึ่งที่อยากจะชวนพี่คุยนะก็คือว่าจริงๆทุกวันนี้เนี่ยมันจะมี feedback ประเภทหนึ่ง ที่รับมือยาก ขึ้นไปนิดหนึ่งก็คือ feedback จากคนที่เราไม่รู้จักโดยเฉพาะ
อื ม
feedback ในโซเชียลมีเดียโอ้โหอันนี้รุนแรงรุนแรงนะฮะ
โอ้โฮ
บางทีพี่ก็รู้สึกทึ่งกับบรรดาคนที่มี เรียกว่ามียกตัวอย่างนักการเมืองแล้วกันนะ
อืม
โอ้โหไปอ่านแล้วแบบ ถ้าเขามาอ่านเนี่ยเขาไม่ช็อกตายหรืออะไรเงี้ยหรือดารานะฮะ
<chuckles> อา
แต่ว่าตอนนี้มันไม่ใช่คนแค่นี้ละตอนนี้คนทั่วๆไปก็มีโอกาสที่จะเจอเรื่องแบบนี้ได้ตลอดเวลาเหมือนกันเนาะบางทีเราตั้ง
อืม
status ในโซเชียลมีเดียอะไรของเราเฉยๆอะไรแบบนี้เราก็ไม่ได้จะอะไรแต่ว่าก็มีคนเข้ามา
อืม
บวกลบ พี่มองเคสนี้ยังไงบ้างเพราะอันนี้มันจะ sensitive กว่าการเจอหน้ากันเฉยๆละ
โอ้โฮพี่ว่าอันเนี้ยยากมากเลยอะครับบางทีเนี่ย มันดูความตั้งใจกันยากเพราะมันเป็นตัวอักษร
ใช่
พอเป็นตัวอักษรปุ๊บมันตัดเรื่องอารมณ์มันตัดเรื่องสีหน้าบางทีเขาพิมพ์แบบเนี้ยเอ๊ะเขาแขวะเราเปล่าวะหรือเขาจะแซะหรืออะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับพี่เลยคิดว่า
เออ
เวลาจะดู Feedback คอมเมนต์ต่างๆเนี่ยใจแข็งๆก่อนเนาะ
ต้องใจแข็งๆถูก
อย่างพี่เนี่ยครับเวลาจะจบงานปุ๊บสิ่งที่จะเกิดขึ้นทุกอีเวนต์ก็คือจะมีเขียนโพสต์แชร์กัน
อืม
คนดูบ้าง speaker บ้าง ช่วงใกล้ๆงานก็จะมีคำชมบ้างนะครับแต่เวลารู้ว่าโพสต์เนี้ย น่าจะเป็นเรื่องของการติเตียนอะไรอย่างเงี้ยครับพี่จะไปพร้อมสมุดเล่มหนึ่งเลยนะนั่งอยู่หน้าคอมเนี่ย พอจบงานปุ๊บมันก็จะมีแชร์เยอะๆๆๆหรือคอมเมนต์เยอะๆๆใช่ไหมครับพี่จะนั่งไปพร้อมสมุดเลยว่าอะไรเนี่ยที่เป็นสิ่งที่เราต้องปรับปรุง เช่นเขาอาจจะบอกว่าเฮ้ยคอนเทนต์เนี่ยทำไม่ดีเลยเราอาจจะมีความตั้งใจเราที่แบบเฮ้ยคอนเทนต์นี้มันจะพูดแบบนี้เว้ยคุณไม่เข้าใจงั้นแปลว่าเรามี call to action ต่อแล้วว่าเราจะปรับยังไงคราวหน้าต้องบอกเจตนาเขาให้ชัดขึ้นเพราะฉะนั้นเวลาเราไปในโหมดที่อย่างที่พี่ทับว่าเลยครับเอาอารมณ์ออก get feedback ในออนไลน์เนี่ยเอาเพื่อไปปรับปรุงตัวเองพัฒนางานตัวเอง
อืม
ก็เตรียมตัวตรงเนี้ยให้พร้อมอย่างพี่ก็มีแค่สมุดกับปากกาเพื่อไป get feedback เหล่านั้นแต่ถ้าเกิดบางทีเราอยู่พักๆแล้ว ไถไปอย่างเงี้ยโอ้โหพี่ว่าใจแข็งแค่ไหนก็เอาไม่อยู่หรอก
ต้องระวังต้องระวัง
อย่างพี่แท็บนี่ทำไงครับมีเคยเจออะไรแบบนี้รับมือยังไง
โอ้ยมีเยอะแยะมากมาย ตอนแรกๆนี่จิตตกไปเลยนะแล้วมนุษย์เรานี่แปลกมากนะครับ ในกรณีของโซเชียลมีเดียนะฮะนี่เราไม่พูดถึงกรณีในที่ทำงานละในกรณีของโซเชียลมีเดียเนี่ย เราจะไปโฟกัสกับ feedback ลบด้วย สมมุตินะมีคนชมมาแบบ
อืม
80 คนนะมีคนว่าเราสัก 4 คนเนี่ยไอ้80 คนที่ชมมานี่เราแบบ
ลืมหมดเลยเนาะ
เราลืมหมดละมาโฟกัสที่ตรงนี้มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์อีกเหมือนกันนะฮะอันนี้ เพราะฉะนั้นก็ให้รู้ตัวว่า เราให้น้ำหนักกับของพวกนี้เยอะมากๆด้วยเหตุผลที่ว่ามันเป็นธรรมชาติของคนนะครับเวลาเจอของพวกนี้เนี่ย พี่ต้องบอกว่าต้องฝึกจิตอะคือแรกๆเนี่ยจะแบบจะโมโหนะโมโหมากสิ่งที่ไม่ควรทำ
อืม
ไม่ควรพิมพ์โต้ตอบตอนที่เราโมโห
อ่า
อธิบายได้นะแต่อย่าทำตอนโมโหเพราะคุณไม่ได้อธิบายแล้วตอนนั้นเราเป็นการโต้ตอบมันคือการสู้กันอะใช่ไหม เพราะว่า ยิ่งเราอยู่ที่แจ้งเท่าไหร่นะครับวันนี้พูดถึงคนที่นั่นด้วยเนี่ยนะยิ่งอยู่ที่แจ้งเท่าไหร่เนี่ยเราเสียเปรียบเสมอ เราไปตอบโต้เมื่อไหร่เนี่ย capture นั้นไปเรียบร้อยออกไปโอ้โหคราวนี้เละเลย เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังฮะบนโซเชียลมีเดียเนี่ยควรจะทำต้องระวังอารมณ์ตัวเองต้องระวังอารมณ์ตัวเองถ้าไม่ไหวจริงๆปิดไปก่อน
อืม อืม
พี่มีนะบางทีพี่พิมพ์ใส่ Word แล้วเก็บไว้
อื
<laughs> คือแบบพอได้พิมพ์ปุ๊บมันก็จะเริ่มดีขึ้นอ่ะ
ม ให้ได้ปล่อยออกไปก่อนเนาะ
แบบให้มันแบบระบายไปก่อนแล้วก็เราก็เก็บไว้ คนตกม้าตายในโซเชียลมีเดีย มาเยอะมากแล้วนะครับ อันนี้อันหนึ่งนะเตือนไว้นิดนึงหลายคนนะชอบไปบ่นเจ้านาย ใน Facebook ก็นึกว่าไม่มีใครเห็นนะ
อืม
อันตรายมากนะ คือถ้าจะ feedback เจ้านายเนี่ยก็ไปบอกเขาตรงๆดีกว่าแต่ว่าการไปอย่างเงี้ยอันตรายนะเราพูดประเด็นนี้ไปแล้วคราวที่แล้วแต่ว่าก็ยังคงอยากจะเตือนอยู่อีกทีหนึ่ง
จริงครับพี่ว่าหัวใจสำคัญอันหนึ่งไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือออฟไลน์ของการให้ feedback ก็คือ เรื่องที่มัน sensitive หรือเรื่องที่มัน negative หรือเรื่องที่ไม่ค่อยดีเนี่ยไป feedback ให้กันตัวต่อตัว
อืม
แต่เรื่องที่เป็นเรื่องที่เขาทำได้ดีเนี่ยให้ public เข้าไว้
อื
เขาจะได้รู้สึกว่าเฮ้ยโอเคเรายอมรับเขามากขึ้นเราเห็นคุณค่าของเขาอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเวลาเราชมเขาเนี่ยเวลาเขาทำได้ดีใน
ใช่ อืม
Public เนี่ยเวลาเราไปพูดแบบ private กับเขาไป feedback ด้านที่เขายังทำได้ไม่ดีเนี่ยเขาจะเปิดใจรับฟังเรามากขึ้น
อืมใช่ สุดท้าย มันมี research จาก Harvard Business Review พูดเรื่องนี้เลยนะฮะที่เกี่ยวเรื่อง feedback บอกว่าองค์กรไหนก็ตามที่มี culture เรื่อง feedback ที่ strong มากๆ มันส่งผลต่อผลกำไรแบบตรงๆเลยนะ
อื
เขามีการทำ research มาเลยนะครับ
ม
เพราะฉะนั้นต้องบอกอย่างนี้ว่า ผู้บริหารบริษัทไหนก็ตามที่อยากจะทำให้บริษัทตัวเองเจริญก้าวหน้าอย่างรวดเร็วเนี่ยคุณต้องสร้าง feedback culture ให้เกิดขึ้นได้คำว่า feedback culture คือ 1 safe 2 transparent นะแล้วก็
อืม
3 ก็คือว่ามันเป็นสิ่งที่คำว่า culture คือมันต้องต่อเนื่อง
อืม
ไม่ใช่บางคนบอกว่าเอ้ยเราก็ feedback กันปีละครั้งตอนทำ evaluation กันมันไม่ทันมันลืมไปหมดละเรื่องอะไรเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นพวกนี้ต้องสร้างให้เกิดขึ้น อาจจะออกแบบมาดีไซน์ในแบบขององค์กรเราเองก็ได้ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่ามันต้องมี
อืม
นะครับ culture จะเกิดขึ้นเนี่ยต้องได้รับแรงผลักดันจากคนที่เป็นผู้ใหญ่ก่อนนะหรือผู้มีอำนาจก่อนเราใช้คำนี้แล้วกันนะเพราะไม่งั้น
อืม
culture มันเกิดขึ้นยากมากจากการผลักขึ้นมาจากข้างล่างโดยเฉพาะในระบอบขององค์กร
อืม
ครับ
มีเรื่องแถมนิดนึงครับพี่แท็บอยากรู้ว่า ทำยังไงครับเวลาเราให้ feedback ใครสักคนอยู่เนี่ย เขากำลังฟังเราอยู่จริงหรือเปล่าหรือเขาแบบ shutdown แล้วเขาแค่ ตั้งหูไปอย่างนั้นแหละแต่จริงๆเขาไม่ได้สนใจ feedback แล้วมันมีวิธีสังเกตไหมครับ
มีฮะ body language เนาะสำคัญมาก
การดูภาษากาย
ทันทีที่ อันดับแรกเลยง่ายสุดก็คือเขายังสบตาเราอยู่หรือเปล่า
อืม
ถ้าเขาไม่มองหน้าเราแล้วเนี่ย คือไม่มองเลยนะคือแบบยังไงก็ไม่มองเลยเนี่ยอันนี้มีแนวโน้มว่า ไม่ฟังละ
อืม
นะครับอาจจะแปลว่ามันหนักเกินไปสำหรับเขาในตอนนี้หรืออะไรก็แล้วแต่มีหลากหลายเหตุผลนะฮะ ภาษากายอันอื่นเช่นอะไรก็ตามที่เป็นการ cross body กอดอกอย่างเงี้ยกอดอกนี่คือการ
กอดอก
protect ตัวเองนะครับ
ไขว่ห้าง
ไขว่ห้างถอยออกมาอย่างเงี้ยนะเป็นการ protect ตัวเองก็แปลว่าเราเริ่ม ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่พูดต่อไม่ได้แต่ก็แปลว่าเขาเข้าสู่ defensive mode ละ
อืม
สิ่งที่เราพูดต่อจากนี้เนี่ยก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่ง
อืม
ต้องนั้นอันนิดหนึ่งนะครับ
หรือ tips อันหนึ่งที่พี่ไปอ่านเจอในหนังสือที่เป็น FBI เขียนครับคนนี้เขาเป็นนักสอบสวนสืบสวนเขาบอกว่า อวัยวะในร่างกายมนุษย์ที่เราโกหกได้ยากที่สุดเนี่ยคือเท้าครับ
น่าสนใจมากเลยทำไมนะ
เพราะว่าไอ้หน้าตาเราเนี่ยครับเราพอรู้ไงว่าคนสบตาเราอยู่เรา
เราจะฝืน
จะ ฝืนๆได้ทำเป็นยิ้มทำเป็นสบตาได้แต่เท้าเนี่ยมันอยู่ มันอาจจะเกี่ยวกับอะมิกดาลาหรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจนะแต่ว่า
เป็นไปได้
เขาบอกว่าเวลาคุณไปงานปาร์ตี้แล้วคุณชวนใครคุยดูที่เท้าเขาถ้าเท้าเขาชี้ไปทางประตูเนี่ยแปลว่าเขาอยากไปแล้ว หรือเวลาอยู่ใน meeting เนี่ยลองก้มไปดูใต้โต๊ะนิดนึงแบบเหลือบๆไปดูว่าเขานั่งไขว่ห้างหรือเปล่าเท้าเขาชี้ยังไงเท้าเขาเปิด
อืม
open พร้อมรับฟังหรือเขานั่งปิด อะไรอย่างเงี้ยครับมันจะพอเห็นได้เลยว่าตอนเนี้ยเขาอยู่ในอารมณ์แบบไหนอันนี้ก็เป็นจุดสังเกตอีกอันหนึ่งเหมือนกัน
ใช่ แถมนิดนึง basic มากๆเลยนะครับ เนื่องจากว่าเรามาด้วยเจตนาดีเนาะในการให้ feedback เนี่ยบางทีนะครับยิ้มก่อนเข้าห้องไป feedback เพราะว่า โดยปกติเนี่ย บางคนหน้าบึ้งเป็น default mode เวลาให้ feedback ก็จะแบบเหนื่อยมาก ก็พยายามยิ้มไม่ได้บอกให้ยิ้มตลอดเวลาเนาะแต่ว่ายิ้มก่อนเพื่อ confirm ว่าเรามาด้วยเจตนาที่ดีจริงๆนะครับ
อืม
อ่ะสุดท้ายเนาะจริงๆจะบอกว่า feedback เนี่ยครับเป็นสิ่งที่ ต้องตอนนี้ต้องพูดตรงๆว่าคนไทยเราอาจจะไม่ค่อย ได้ใช้กันอย่างเต็มรูปแบบ การนินทาเพื่อนข้างหลังไม่ได้แบบเป็น feedback นะคือ feedback เนี่ยต้องให้ต่อหน้านะเพราะฉะนั้น เราอาจจะถนัดแบบแนวแบบ inform แบบอ้อมๆไปพูดให้ไอ้คนนั้นพูดฝากคนนั้นมาพูดหน่อยอะไรเงี้ยซึ่งจริง
อืม
ๆ แล้วมันก็มีการพิสูจน์กันมาเยอะแล้วว่าไม่ work วิธีการพูดกันตรงๆนี่ดี แต่เราเริ่มเห็น บริษัทแล้วก็คนยุคใหม่ ค่อยๆ เปลี่ยนความคิดเรื่องนี้ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับเราก็หวังว่าจะเห็น
อืม
feedback culture ที่เข้มข้นมากขึ้น ใน
องค์กรไทย
องค์กรไทยนะจริงๆต้องบอกว่าสังคมไทยเลยนะ เพราะว่าจริงๆ feedback ครับมันคือ right of speech ด้วยนะ มันคือสิทธิในการที่เราจะต้องพูดอ่ะเพราะเรารู้สึกว่าบางทีบางอย่างมันกระทบกับเรา
อืม อืม
คือเราไม่ใช่แค่พูดให้อีกฝั่งหนึ่งดีขึ้น แต่ว่าบางอย่างมันเป็นสิ่งที่กระทบกับเราด้วย เราก็ควรจะต้องมีโอกาสที่จะ feedback
อืม
กับอีกคนหนึ่งด้วยเหมือนกัน
พี่ว่ากลับมาเรื่องนี้เลยครับกลับมาเรื่อง intention
อืม
ไม่ว่าจะเป็นในองค์กรในสังคมในประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเรารู้ว่าอีกฝั่งหนึ่งหรือคนที่กำลังจะเนี่ยตั้งท่าจะ feedback เราแล้วเนี่ยเขามี intention ที่อยากเห็น community นั้นหรือสังคมหรือประเทศนั้นดีขึ้นเนี่ยลองเปิดใจฟังดูสักนิดหนึ่งเพราะว่า feedback is a gift จริงๆ
อืม
ถ้าเราไม่หยิบปัญหาขึ้นมาพูดมากางมาส่องแสงมาวิเคราะห์มันดูว่าเฮ้ยมันมีปัญหาตรงนี้อยู่แล้วเราจะช่วยกันพัฒนาไปได้ยังไงบ้างเนี่ยถ้าเราไม่เปิดใจฟังปิดหูตั้งแต่แรกเนี่ยพอ feedback เหล่านี้มันไม่ถูกปล่อยออกมาเนาะมันก็กลายเป็นอย่างเช่นในองค์กรมันอาจจะเป็นการนินทามันก็อาจจะเป็นการบ่นเจ้านายมันก็อาจจะเป็นการรู้สึกว่าที่นี่ไม่ดีเลยไอ้
อืม
productivity ต่างๆมันก็ตกลงไปหมดเพราะฉะนั้น
ถูกต้อง
การมีที่ปล่อย feedback นะครับพี่ว่าเป็นหัวใจสำคัญในการเติบโตขององค์กรหรือว่าสังคมหรือว่าประเทศไหนก็ตามนะครับ
แน่นอนที่สุดเลยนะครับสำหรับวันนี้ ผมกับพี่ลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
The Standard Podcast. Eye opening for your ears.